เป็นรูปหล่อเนื้อดินนะครับ รุ่นนี้จะออกวัดออกที่วัดเขากล้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ จะนำรูปหล่อปี ศูนย์เก้า อักษรนูหลวงพ่อสงฆ์มาถอดนะครับ มาถอดแล้วก็เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ ข้างใต้ก็มีรูนะครับ มีรู เนื้อสองระดับ นี่ หายากเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ นี่ตัวอักษร เนื้อดินออกดินสีเทาๆนะครับ นี่มีรูใต้ฐานนะครับ นี่ออกวัดเขากล้วยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ราคาเล่นหาก็ยังไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หลักร้อยปลายๆถึง หนึ่งพัน ต้นๆนะครับผม